YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาโชว์ว่าไปเที่ยว Gingerfarm มา ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้าน เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะ อันดับแรกนี่เลยเห็นชัดๆเลยได้แม่ไก่ แล้วมาดูพืชผักของหนูยิ้ม ได้อะไรมาบ้าง หนูให้หนูยิ้มโชว์หน่อย ใบนี้ใบโหระพาดมกินดมกิน พี่บอกให้ใช่ไหม และนี่คือใบอะไร
กะเพรา
โอ้ใบกะเพรา มีดอกด้วยเหรอ อันนี้อะไรนะ
จำไม่ได้
อันนี้นะคะ ใบคะน้าเม็กซิโก
และอันนี้มันเบอรี่
ไหนคะโอ้อันนี้ใบของมันเบอรี่ค่ะ ว้าวมะระขี้นกโหไฮไลท์เลย ใครเอามาใส่ในนี้
แต่ต้องเอาฟางรองก่อนนะ
โอ้โห หนูแย้มโชว์หน่อย หนูแย้มได้อะไรมาบ้าง
หนูแย้มได้หลายอย่างเลยค่ะ
ได้อะไรบ้างล่ะคะ
นี่แป๊บนึงนะนี่ได้มาละขี้นก
อ่าฮะ โชว์เลย ขอดูหน่อยมะระขี้นกของหนูแย้มเป็นยังไง นี่มะระขี้นกค่ะ และนี่กลมๆอ่ะไข่
ฝรั่ง
ไม่ใช่เป็นฝรั่งข้างในเป็นสีชมพูนะ เดี๋ยวจะให้หนูยิ้มหนูแย้มเอาไปล้างแล้วก็จะมาหั่นชิมกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้ไข่กลับบ้านคนละกี่ฟองเอ่ย3 ฟอง 1 2 3 เป็นไข่สดๆเลยนะคะ
ไม่เคยดู นี่ยิ้มจัดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ เป็นแบบนี้นะคะของหนูยิ้มค่ะโหมันเนี่ยเมื่อกี้ไข่แตกแม่ปุ๋ยถ่ายไม่ทัน
ก็มาว่านี้ใช้ไม่ได้แล้วนี่ค่ะ
มัน มีเหลืออยู่ไหม
เหลืออยู่
โอเค ถ้ามันเหลืออยู่ก็ใช้เฉพาะ
ไม่ทำได้แล้ว
ข้างในเหลือ หนูยิ้มเอาเทใส่ในถ้วยไปนะ อันนี้ของหนูแย้มนะคะ ที่หนูแย้มตกแต่งนะคะ
ของฉันตกแต่งเยอะมาก
โหมีถั่วฝักยาวออกจากปากหมูมานะคะ
สวยไหม
สวยมาก หมูกำลังกินถั่วฝักยาวงำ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 
เหมือน
สวยงามมาก
มันเหมือนหมูพ่นน้ำออกมา
ค่ะ มันเหมือนหมูพ่นน้ำออกมา และอันนี้ของหนูยิ้มถาดรองไข่รูปไก่และรูปหมู ตอนนี้นะคะ
หั่นแล้วนะ
เราล้างฝรั่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการหั่นนะ หนูยิ้มหั่นแบ่งครึ่งอย่างนี้
ต้องปอกเปลือก เฮ้ยมันเป็นสีชมพู
ว้ายเป็นสีชมพูจริงๆด้วย ขอดูเลย เฮ้ย อ่ะ ให้ดูส่องอย่างนี้เลย แสงจากธรรมชาติเลยนะคะ มันเป็นสีชมพูเลยนะ นี่ของหนูยิ้มนะคะส่องแดดธรรมชาติเลยนะ เขาบอกว่าพี่บอกว่าฝรั่งขี้นกอันเนี้ยเนื้อข้างในมันจะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะเนี่ยเนื้อข้างในนะคะ ลองชิมดูเป็นไง พี่เขาบอกว่ามันจะหวานเลยแต่ระวังเมล็ดมันนิดนึง ที่จริงอ่ะมันเรากินอ่ะเรากินไอตัวนี่เรากินเนี่ยเราลองชิมดูเนี่ย โอ้โหบ้วนนิดหน่อย
อร่อยนะ
หนูยิ้มลองชิมยังยิ้มลองกัดดูเป็น ยังไงบ้าง
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวมากกว่าเหรอ หนูยิ้มหนูแย้มลองชิมเปลือกมันก่อนอันนี้คือเปลือกมันเรากินฝรั่งปกติเรากินเปลือกมันได้มันเปลือกมันบางมากลองกัดเปลือกมันก่อนอ่ะแล้วก็ชิมดูกัด เฟื่อนๆฝาดๆไหม
แต่เปลือกของอันนี้มันหอม
อ๋อเหรอเปลือกของนี้มันหอมแล้วเนื้อแล้วไอ้ข้างในนี่นะข้างในนี่นะลองกัดดูสิ
เปรี้ยว
อร่อยนะ เราต้องหั่นเนื้อมันออกก่อนเมื่อกี้หนูแย้มทำยังไงล่ะคะ ยังคงเหลือสีชมพูไว้ด้วยเอาแต่เม็ดออกเนาะหนูแย้มใช่ไหมคะนี่ดูหนูแย้มทำเอาแต่เมล็ดออกเฉยๆเนี่ยเรากัดได้เลยหนูแย้มกัดเลย
ประมาณเนี้ย
กัดเลยกัดเลยหนูแย้มกินเลยนี่คือสีจริงๆนะแม่ปุ๋ยไม่ได้แต่งสีไม่ได้ทำอะไรสักทางนั้นนะคะน้องๆต่อไปให้หนูยิ้มหนูแย้มชิมมะระขี้นก
ไม่อะ ยังว่าหั่นแล้วเลียดู โอ้โหกลิ่นรู้เลยว่าขมปีแน่
เหรอกลิ่นรู้เลยคุณมีอ่ะ
กินไหม อี
เป็นไง
ขม
<laughs> ขม ตอนนี้นะหนูยิ้มจะมาทำไข่ที่มันแตก พร้อมยัง
ยิ้มจะทำไข่เจียว
โอเคแม่ปุ๋ยใส่ซอสให้นะ โอเค โอเค คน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 เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนนะคะเดี๋ยวก็จะเจียวเลยเราน้ำมันร้อนก่อนนะ เทลงไปเลย ว้าวเร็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 ว โอ้โห ยิ้มเต็มตัวกลับด้านนะ โอ้โหมีโล่ โล่บังน้ำมันกระเด็นด้วย พลิกกลับด้านเลยค่ะแซะแซะเข้าไปข้างในก่อนลึกๆแซะเข้าไปข้างในลึกๆอ่ะแล้วก็กลับด้านเลยค่อยๆกลับนะ เย้ สีเหลืองเลย กลิ่นหอมเชียวนะ ตักใส่จานได้เลยจ้า
ทำไมเร็วอ่ะมันฟองเล็กเหรอ
ใช่มันฟองเล็กนิดเดียวเองอ่ะ แซะเหมือนเดิมแซะเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็มาวางจานเลย เรียบร้อยไข่เจียว มาเร็ว โอ้หนูแย้มหลับแล้วเนี่ย รอไข่เจียวจากหนูยิ้มไม่ไหวนานเกิน เอามาทำอะไรเหรอ
ไม่ต้องใส่เยอะเกินนะไม่ค่อยชอบ
มันจะเปรี้ยวเกินถ้าใส่เยอะเกินอ่ะนิดหน่อยพอ
น่ายิ้ม
น่ายิ้มเลยลองชิมดูเลย
อร่อย มาก
หรอ เดี๋ยวเราทาน ไข่เจียวเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะมูฟออกไปปลูกดอกไม้ในกระถางของเราที่เพ้นนะคะ ตอนนี้เราเคลียร์ กระถางปลูกต้นไม้ดอกไม้เรียบร้อยแล้วเราตัดสินใจแล้วนี่ไง เรายังมีคุณนายตื่นสายเหลืออยู่นิดหน่อยหนูยิ้มแม่ปุ๋ยรู้ละหนูยิ้มต้องไปเอาดินก่อนนี่หนูยิ้มเอาที่แซะดินของตัวเองอะมาขุดดินนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แม่ปุ๋ยมองตรงนี้ละกดลงไปตักขึ้นมาค่อยๆตักระวังเข้าดินเข้าตา
เยี่ยมและดินมันแห้งหมดเลยนะ
ตักขึ้นมาแล้วก็ย้ายมาใส่ตรงนี้
แล้วของเยี่ยมและดิน
ไหนใส่ตรงนี้ ตักเลยใช่แล้วมาใส่ในนี้เลย
ของเยี่ยมมันล้วนสวยมาก นะเยี่ยมเลือกดินแค่ดินล้วน
อ่ะของหนูยิ้มล่ะ ของยิ้มเป็นไงบ้างยิ้มก็ตักใส่เลย เราต้องใส่ให้เต็มนะเผื่อไว้ด้วยเวลาเรารดน้ำดินมันจะยุบตัวลงไปอีกค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ดินเผื่อ
กลัวเจอหนอนร่วง
โอเคของหนูยิ้มเสร็จแล้วนะคะ
ได้เร็วตามนี้ไหม
โอเค อันนี้นะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยสอนค่ะไม่ต้องดึงนะคะเราก็ติด อึ๊บ เสร็จแล้วก็แบ่งครึ่งอย่างนี้ประมาณแบ่งครึ่ง แล้วก็ปลูกได้2ต้นเลยค่ะ ปักลงไปปักลงไป อึ๊บเด็ด อันนี้ปลูกได้ต้นเดียวปักลงไป ของหนูแย้มด้วยดึงตรงนี้อันนี้นี่นี่นี่
เด็ดตรงปลายๆเหรอ
นี่แล้วก็แบ่งครึ่งนะของหนูแย้มนะ ปักเลยปักเลยของหนูแย้ม
เสร็จแล้ว
อ๋อของหนูยิ้มได้แล้วเหรอโอ้ยน่ารักปลูกง่ายมากเลยคุณนายตื่นสายตื่นสายเหมือนหนูยิ้มเลย
หนูแย้ม
โอ้หนูแย้มเหรอ แล้วหนูแย้มจะเอามาทำอะไรล่ะคะตัด
ปลูกดีแหละ
โอเค โอ้โหน่ารัก
มาเร็ว
ไปแล้วไปตรงนู้นต่อ
แบกต้นคุณนายจริงๆ
อันนี้วางตรงนี้นะของหนูแย้มนะวางในกระถางนะส่วนของหนูยิ้มโอ้
วางกบรู
วางอยู่ในรูเลย
เหมือนไม่ไก่กบ
ไก่กกไข่ อันดับต่อไปมารดน้ำ รดเลย รดเลย โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูยิ้มอย่าลืมมาดูมันนะ
กบหลุมก่อน กบหลุมวุบเดียวก็พอไหม
แย้มรดเลย อย่าลืมพรุ่งนี้มาดูมันด้วยนะ มันจะตายหรือเปล่าโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย